ทุกคนเดาออกกันไหมว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวที่โกงที่สุด ตัวที่เก่งที่สุด ตัวที่ skill เยอะที่สุดในเกม Death Ball ฉันคือฮีโร่ที่มีความฝันจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งผู้สืบทอดจิตวิญญาณพลังไฟเอ็นเวเดอร์และน้ำแข็งของแม่โทโดโรกิโชโตะและตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับผมโทโดโรกิโชโตะที่ได้มาจากการตบบอสกับกระสอบทรายเหมือนเดิมครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่คือถ้าถ้าพูดถึงบอสบอส map ของตัวละครแล้วตัวโชโตะเนี่ยเป็นตัวที่แบบพิเศษที่สุดแล้ว
ผมแม่งได้ยากเกินไอ้เหี้ย
ได้ยากมากแล้วก็เอฟเฟกต์สวยมากอลังการงานสร้างนะฮะแต่ skill จะมีประโยชน์ไหมเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกที
ได้ไปปลดล็อกเลยซื้อเลย
ไป
ยี่สิบเอ็ด Robux นะครับผม บางคนอาจจะไม่รู้นะทุกคนว่าโชโตะคือตัวอะไรผมก็เป็นตัวที่มาจาก My Hero Academia นะครับทุกคนเป็นไฟครึ่งหนึ่งน้ำแข็งครึ่งหนึ่งนะครับผมลูกของ เอเวอร์เดอร์นะครับผมฮีโร่อันดับสองนะครับผมก็เป็นเพื่อนกับพวกเนคุนั่นแหละ skill แรกนะผมก็จะเป็นอะไรวะปรับเปลี่ยนจากน้ำแข็งเป็นไฟไฟเป็นน้ำแข็งอย่างนั้นหรอ skill สองจะเป็นการสไลด์ถ้าเป็นน้ำแข็งจะเป็นสไลด์แต่ถ้าเป็นไฟจะเป็นวิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ย
อ๋อสไลด์น้ำแข็งคือสไลด์บนอากาศได้ว่ะ
แสดงว่า สมมุติว่าถ้าปรับเป็นไฟอยู่ก็สามารถใช้หนึ่งสองสามได้
อารมณ์เหมือนยีน่าไงปรับเป็นดาบดาบคู่ดาบเดียวเลย
เฮ้เท่
แล้วก็ ulti จะเป็นการสร้างโล่น้ำแข็งขึ้นมาแล้วก็ส่วนไฟจะเป็นสร้างลูกบอลไฟ damage เพิ่มสองเท่า
โอ้ยเชี่ยโคตรเจ๋งอย่างนี้มีหก skill ใช่ไหม
เออมันดูเวอร์เลยวะฮะมาเลยครับผ
อยากรู้เหมือนกันว่า
ม
skill เยอะมันจะชนะกูได้หรือเปล่า
พลังน้ำแข็งเฮ้ยดูดิ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 
อะ ไอโซนเยโด
มัน
slow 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 เฮ้ยเหมือนบูเกนเลยมึง
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหออกมาแม่งพุ่งบอลแม่งพุ่ง
เชียร์โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งว่ะไอชิว เฮ้ยเฮ้ย
บล็อกได้บล็อกได้หมดเลยเหรอ
บอกได้ประมาณสามทีมั้ง
หูโกง
ว้า <laughs> ตัวมันดูโกงนะแต่พอกด skill มันเหมือนมันกดตียากอยู่เว้ยต้องลองลองใหม่ใหม่
เฮ้ยมันอยู่ที่คนเล่นเปล่า
ใจเย็นก่อนยังไม่ชิน skill มันเยอะ skill มันเยอะเคลียร์ทีละอันก่อน
เฮ้ยแต่ไอ ยังไม่ลองเลย เนี่ย
เฮ้ย
มันโดนรัวๆเลย
เฮ้ยมันมีชนเรื่อยๆว่ะ
เออเหี้ยมากเลย skill เนี่ยเหี้ยจริง
มึงเคเมื่อกี้ถึงโล่งไหม <laughs> ทุกคนนี่มันคือโล่เบสบอล
เออมันคือโรเบิร์ตบอลแต่มันมันการได้สามครั้งนะผมว่าอันนี้เผลอๆก็ดีนะ
เอ้ยดีนะดีอยู่นะอ่ะเอาง่ายๆครับทุกคนคือถ้าเป็นนารูโตะใช่ไหมตอนใช้เกาะจิ้งจอกเก้าหางจะกันได้หนึ่งครั้งอันนี้กันได้สามครั้งนะเว้ย
เออ คือไอของไออะไรนะของไอ blade ball อ่ะมันคือเราไม่ต้องตีมันกันเองแต่อันเนี้ยคือการแบบว่ากันเราพลาดอ่ะแล้วค่อยโลกค่อยหายใช่ป่ะ
เออก็คือโล่โล่มันตีเองสามครั้ง
เออ เฮียโอ้โหเสียง timing สั่นเลย
บอลสโลน้องต้องสิวะ
สัตว์เอ้ย
<laughs> ฉันขอได้ใช้ธาตุไฟแล้วกัน
อืมเกือบแล้ว
เรียบร้อย นี่กูยังไม่ใช้ skill แม้แต่ครั้งเดียวมึงก็ลงไปตายแล้วกันเลย
กูกลัวออร่ามึงเลย
มาเดี๋ยวรอบนี้เรามาลองทดสอบร่างไฟนะผมเมื่อกี้เหมือนตอนสับเปลี่ยนจะติด cooldown ระดับหนึ่งเลยนะ skill แรกไฟแดง skill นี้ skill นี้ที่เราเห็นกัน skill นี้ที่เราเห็นกัน skill นี้ที่เราเห็นกัน
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัตว์
อ๋ออันนี้เป็น skill ที่ผมเห็นตอนที่เราไปเล่นกับไอเคทุกคนว่าแบบไอ้ตัวอะไรแม่งวิ่งไปวิ่งมาวะดูโกงนะ skill มันดูเยอะทุกคนเออ
ใช่ใช่มันดูหลากหลายดิ
ใช่มีมี skill วิ่งมี skill แบบว่า slow มี skill ป้องกันตัวเองอีกมันดูโกงจังวะ
ผมแนะนำว่าควรมีควรมี
ว้าว
เพื่ออะไรวะอันเนี้ยไอ้สัตว์
อ่ะเขาวิ่งมาตบหน้ามึงได้ไงไฟซ้อน
เอาไปไหนอะ
เฮ้ยบอลลอยไปในอากาศมึงดูดิดูดิ
แล้วไงอะ
เชี่ยเฮ้ยผมว่าโชโตะแม่งเหมือนโกโจเลยนะเหมือนมุเกนใน blade ball เลยก็คือบอลแม่งไม่ทางโดนตัวเว้ยเมื่อกี้หลอดไฟอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนที่ผมเคยเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือเหมือนไฟมันจะแบบขึ้นไปข้างบนอ่ะใช่ปะอากาศถ่ายเทขึ้นไปข้างบนอะไรกัน
อ๋อ เหมือนกับว่ามันเอาออกซิเจนออกไปเว้ย
เออประมาณนั้นป่ะประมาณนั้นป่ะ
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยไฟโซนฉันเอาฉันเอาฉันเอาเฮ้ยทำไมยังโดนอยู่วะ ที่เข้าใจถูกแล้วก็คือมันจะดีดไฟมันจะดีดบอลขึ้นไปบนไฟข้างบนใช่ไหมแต่เมื่อกี้บอลอาจจะแรงเกินไปก็เลยดีดขึ้นไม่ทัน
อ๋อ ก็คือมันมันไม่สามารถลดแรงเสียดทานได้ทัน
เฮ้ย อันนี้ด่าแล้ววะ
วอลเลย์บอล
เฮ้ยเฮ้ยวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลว่ะฮินาตะเซต
กินแล้วแต่
เซตนี่นี่กูตีข้าวด้วยกูเตะกูเตะเฮ้ยจ้ะ
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยแน่งไอ้สัตว์
อ๋อมันไม่ผ่านนี่ว่ะอ๋อเน็ตเน็ตเปิดเน็ตเปิดเน็ตเปิด ไฟโซน
โอเคสโลว์อ่ะ
เชี่ยไม่แบบเอาเอาเนี่ยแต่ว่าบอลบอลแรงบอลแรงเกินไปยังโดนอยู่
โอ้ยเหี้ยโคตรจะช้าเลยสัตว์
เฮ้ย ulti ใช้ไม่ได้ทุกคนไอไฟบอล damage คูณสองอะต้องใช้แบบหลายคน
อืมเหี้ยเมื่อกี้มันโดนมึงนะเว้ย
เออมันโดนว่ะทุกคนมันโดนอยู่นะเอ้ยเออ
มึงมาฝั่งกูทำไมเนี่ยมึงต้องไปฝั่งนู้นดิวะ
พร้อมตายยัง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  เฮ้ยทุกคนไอชิวแม่งโคตรโกงอ่ะตัวแม่งเกลียดจัดเชี่ยพอเห็น skill โล่แล้วถึงแบบโล่ blade ball เลยอ่ะใครอยากดู blade ball บวกหนึ่งครับทุกคนนะเผื่อกลับไปเล่นมั้ง
ยังไม่ลืมเกมนั้นอ่ะ
แหมมันเป็นเกมแบบว่าเกมแบบอันดับหนึ่งใน blade ball เนี่ยมันก็หนึ่งนะ
เออ
ตอนนี้เราเหลือไซตามะแล้วก็มีกินทามะแล้วก็คิรัวที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับใครอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับผมไปลุยกันดีกว่าเพื่อทำให้เกมมันเร้าใจนะครับทุกคน
เออคิดว่าน่ารีวิวมากเลย
ไฟบอล
เริ่มเลยเหรอ
อ๋อกูต้องรับบอลก่อนไอ้เชี่ยกูกดฟรีไอ้เคไอ้เคบอลมาหนึ่งสองไอ้เคหนึ่งสอง อ่ะ
อ๋อ
ไม่มีคืออะไรทุกคนมันเป็นการสะท้อนบอลแล้วถ้าสะท้อนถูกก็
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยใครดึงบอลไป
damage คูณสองนี่หรอเฮ้ย อ้าว อ๋อ บอลแม็กตรงเกินไอ้เหี้ยโดนเป๊ะผมว่าถ้าเราใช้ใช้ร่างน้ำแข็งเก่งกว่าเยอะ แหม ขอพี่บินหน่อยน้องเฮ้ยมันชนได้ทีเดียวว่ะไอ้เค
มันโดนลบแล้วไอ้นี่เหรอแล้วไม่แล้วหายไปเลยเหรอ
ไม่มันมันมันไม่ได้ร้องหายทีเดียวแต่หมายถึงว่าแบบมันแบบได้แค่ทีเดียวอะไอตอนที่มันไอไอสไลด์อะ
อุ้ย ไอสัตว์ถ้าได้ทั้งทีก็โกงไป
อุ๊บ เฮ้ยไฟโซนไม่ไม่ดีเลยว่ะเนี่ยบอลตอนเบอร์เรือไวไม่ดีทุกคนต้องไอซ์อย่างเดียวนะ
ไม่งั้นแม่งตีโคตรยากเลยนะเว้ยแม่งลอย
อ้าวเรียบร้อยไอเคไปหวาน
เฮ้ยเนี่ย
ไม่สับมาเลย มาเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบละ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  ตราบใดที่พี่ยังมีมุกเกนอยู่น้องทำอะไรพี่ไม่ได้หรอ
ไอตัวปีกใช่
อุ้ยเกือบตาย
โอเค
ว้า
ไอโฟน
เยโด reflex ผมยังวัยรุ่นอยู่แล้ว
อุ้ยอืม
อุ้ยเกือบแล้วน้องเกือบแล้วน้อง
จัดว่าเดือด
มึงไปไหนอะว่ากูต้องตัดมาแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเลยครับ
เดือดจัดเอาวะ
มาเลยครับ มาเลยครับเอ้
เฮ้ย
ยกูบอกแล้วตัวกูมันโกงสู้กูไม่ได้หรอก
กูบอกเลยว่าที่มึงฆ่ามันได้เพราะกูต่อเลือดมันไว้ไอ้เหี้ย
ตื่นตื่นปริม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 เฮ้ยนี่มึงเคมมึงเคมเครดิตแล้ววะเฮ้ยทำไมด่ามัน feel เหมือนนี่เลยวะเหมือนไอ้บอสแบบที่เราสู้เลยวะ
ห้องบอสไอ้เหี้ย
มีอะไรขยับด้วยเฮ้ยกำแพงเล็กลงเรื่อยๆ
เฮ้ยเออว่ะไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรเท่เหมือนสควิดเกมเลยห้องค่อยๆบีบนะครับ
เฮ้ยโอเคกูรู้ละนี่ไง ในเมื่อเรามาอยู่ตรงกลางกันทุกคนใช่ไหมมานี่ต้องแข็งไป
เสี่ยงมากเลย
โดน slow กันหมดโดน slow กันหมดนะโดน slow หมดนะ รู้จัก ไปก่อนหนึ่งใจเราคิว
อุ้ย
death ball gamer
เดดบอลเกมเมอร์วะไอ้เหี้ยโคตรชอบเลย
ชื่อมึงเท่จังหวะ
แอนแน่
อันนั้น <laughs>
กูเสียสองชีวิตเพราะมึงเลยนะไอ้
เอากูเลงมึงอยู่แล้วดิมัดอัคคี
อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีบอลสองลูกอ่ะ
มันน่าจะเป็นบอลปลอมนะถ้าที่ผมเข้าใจนะทุกคนคือถ้าเราโดนไอ้ลูกบอลไฟนั้นน่ะเลือดเราน่าจะลดสองนะผมรู้ละทุกคนตัวเนี้ยมันน่ารำคาญตรงไหน skill แม่งเวอร์ไอ้
skill มันเปลือง เอฟ พี เอส ไอ้สัตว์
skill มันแบบคนเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะ มัดอัคคี เฮ้ยจริงด้วยทุกคนไอ้บอลไฟที่ออกไปอ่ะไม่ใช่ fake ball เว้ยถ้าโดน damage คูณสอง
ก็คือ
ไอ้สไลด์
อ๋อก็คือมีบอลสองลูกใช่ไหม
ใช่เชี่ยโคตรโกงมึงโกงจัดฮะเดี๋ยวนะยินดีด้วยเอ้ยกูได้ไป pro lobby ว่ะไอเคคืออะไรวะเฮ้ยทุกคนมันบอกว่าผมเก่งเกินผมสามารถไปร่วมแบบเซิร์ฟ pro ได้
มันบอกว่าไอดีมึงอ่ะใช้โปรไอ้สัตว์กำลังจะโดนแบน
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
นี่ไง create a second damage ball อ๋อก็คือแม่งมีบอลสองลูกคือทุกคนตีบอลไปแล้วแต่ยังมีกระสุนไฟที่พุ่งไปกระแทกหน้ามืออีกลูกนึง
ก็คือกูต้องตีสองลูกใช่ไหม
ใช่ ว่ากูใช้บอลไฟก่อนเดี๋ยวจะได้รีบฆ่าคนเร็วๆโอเคหนึ่งสองเพื่อน one two อุ้ยโอ้เกือบแล้วนะ บอลไฟเอ้ยเอ้ยโดนเราทุกวันจริงเว้ยเอาวะคุ้ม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 มึงไอ้นั่นมันโดนเลือดลดไปหนึ่งละ
เออเออเออ อย่าร้อน
เลือดลดไหลสัส อันแน่ไอ้นี่มันจะเล่นผมทุกคนไอ้นี่มันจะเล่นผม
ไอติงไปอะ
เออ มันคงรู้อ้าวและเรียบร้อยลงไปตาย
อุ้ย แต ก
<laughs> สุดท้ายฮีโร่อันดับหนึ่งเนี่ยมันก็คือกูยังไงล่ะ บอลไฟ
เฮ้ย
<laughs>
มีสองอันเฮ้ยกูตีไปแล้วอันหนึ่ง
ฮีโร่อย่างมึงอะมันก็แค่ฮีโร่ class F E
ไอ้เชี่ยกูตีไปแล้วเม็ดนึงเลยนะแม่งมีอีกเม็ดนึงโผล่มาพร้อมกันเลย
ว้า มาสิมึงก็ตีใส่กูมาสิอะโบเยอะไปหน่อยยังโบเยอะไปหน่อย
แกกูยังโดนบอลเลย
อ้า
เอาโดนแคนดี้คิวด้วย
และนี่ก็คือตัวที่โกงที่สุดในเกม Death Ball นะครับผมนะโชโต้ครับแม่งมีหก skill อย่างโกงยิ่งตอนธาตุน้ำแข็งนี่ผมบอกว่าสุดๆถ้าผมแนะนำทุกคน skill น้ำแข็งเนี่ยใช้ได้ดีทุกอันนะผมแต่ถ้าเป็น skill ไฟนะครับส่วนใหญ่จะเน้นใช้ ulti อ่ะที่มีบอลเบิ้ลไปโดนอีกลูกนึงอ่ะอันนั้นโกงมากแล้วไอเคโดนไปหลายรอบเลย
อย่างเฮี้ยเลยมันคืออินโวเกอร์ครับ
ซุปเปอร์แมนได้ไหม <laughs> อาจจะดูฟังง่ายกว่า
อันนี้ก็ได้ลิเลียนาลิเลียนาเออ
เออเออ feel feel ประมาณนั้นทุกคนคือสลับไปสลับมาได้ยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เป็นรัน
subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมนะและอยากดูตัวอะไรต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้ครับบ๊ายบาย